เรื่องนี้ผมแต่งเองกับมือนะแอดมินเป็นคนแต่งเอง เป็นโอกาสที่อันนี้แต่งนะเรื่องแต่ง ไม่มีจริงเป็นโอกาสที่ ผมเนี่ยได้ไปนั่งเรือ นี่เล่น Minecraft ด้วยนะ เริ่มได้ มันเป็นที่ระเบิดทำลายตัวเองนะทำลายตัวเอง เรื่อง ผมเนี่ย ไปเที่ยวผมเป็นคนกรุงเทพอันนี้เรื่องแต่งนะ ความจริงผมก็อยู่กรุงเทพ ผมได้ไปเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และนั่งเรือกลับมา ที่กรุงเทพและนี่คือเรื่องเก่ง เขย่าขวัญที่ผมได้เจอ ผมนั้นได้นั่งกินข้าวบนเรือ ผมกินข้าวอยู่ ผมกินข้าวกันเสร็จและเพื่อนผม นั้น ลืมบอกไปเรือนี้เป็นเรือของผมคนเดียว ทั้งหมดเพื่อนผมได้นั่งด้วย อันนี้คือเรื่องแต่งนะครับที่ผมแต่งมาเองนะ แอดมินเป็นแต่ง พอกินข้าวกันเสร็จแล้วอันนี้เป็นเรื่องแต่งที่ผมแต่งขึ้นมาเองแอดมินแต่งขึ้นมาเอง ครับ กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็รอเพื่อน เพราะเพื่อนผมมาเยอะมาก โดยที่มีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยไปกลับ พอรอเพื่อนเสร็จ ก็นั่งทำอะไรดูกับ ดู หนังไป จนเวลาล่วงเลยไปถึง30จนเวลาล่วงเลยไปถึง จังหวัด สมุทรปราการ ซึ่งใช้เวลานานมากกว่าจะถึงสมุทรปราการ ผมก็เดินรอบๆเรือเพราะมันมีข้างๆเรือเลย ฝนก็ตก ผมก็เลย มีการขึ้นไปดาดฟ้า เพื่อดูว่ามีใครที่ บนดาดฟ้าอีกไหมจะได้เช็ค ว่ามีความปลอดภัยก็ มีเพื่อนผมอยู่ ผมก็เลยทำการลงเพื่อนผมก็เลยทำการลงเรือ ถึงกรุงเทพมหานครเรือต้องเบรก กัปตันเพื่อน ผมที่ขับ ได้พูดว่า ปลดเข็มขัดนิรภัยของคุณ เรือ จะ ถูก ล่มสลาย ในอีก 3กัปตัน ตอนนี้ก็ไม่ ขับเรือเลย ลูกเรือ ทุกคนที่ได้ยินกันนั้น รีบขึ้น รีบส่งคนใดคนหนึ่งขึ้น ไปจุดชนวน TNT การที่เรือนั้น พบว่าเรือนั้น น้ำเข้า ทำให้ตัวเรือนั้น กำลังจะทรุด ด้วย คนที่อยู่ตรงนั้นก็เห็นก็ กระโดดลงน้ำกันหมดเลย ผมที่ถูกขึ้นไปสั่งให้จุดชนวนระเบิด ก็กระโดดลงน้ำ นะครับพร้อมกับบอกลาเรือสุดท้าย ก่อนที่ทุกคนนั้น จะรอน้ำตุ้มป่องตุ้มป่องดูสภาพเรือที่เละเทะ นะครับ ตัวเรือน่ะ ยังไม่จมสู่ก้นทะเลเลยครับ แต่ ตอกเรื่องเข้าหน้าครับ